ครับก็สวัสดีครับ มาพอกับสร้างหน่อย อย่ามาเฮ็ดจังซี่มันสิเสียหาย ไปหาเหลามาแหงมันแหลมๆแหลมๆมาจิกออกขี้มันหายหมดแล้ว เหลา ซี่ลวดก็ได้แข็งๆอ่ะ สิเครื่องมือกับพังไว้ตัวเนาะจักอันใดใส่อันใด
พ่อปะล่ะ เฮ้ย พ่อบ่
อิหยังของเขานี่
เอาเบิ่ง
เอาครีมมาอีกเอาครีมมาอีก เฮ้ยบ่แม่นเว้ย ขนาดนี้ เอากุญแจขันข้างในจับข้างนอก ข้าใส่บัตร
นั่นเอง
แหลมไป
แอมเหรอ
นี่บ่ธรรมดาเลยครับ แผนกจับแมงกะพังเลยครับ เสียไปนี่ โอ้ หัก เอา
โฟกัสได้เลย
จิกก็งัดเลยงัดไปแห้งๆอ่ะ
หนาวงานตัว
ครีมก็หายหมดหรอ จักทางจักบีบ มันไม่เหลือ
ไม่ติดบ่ติดแล้ว
เอาขึ้นไป ชีวิตจังแม่นอนาถาครับ ยังง่ายๆก็ยากเบิด ระวัง ดีเข้าตากูนี่แหละเบิ่งส่ง นั่น
อิหยังอีก
ทั้งพี่ทั้งพี่ ทั้งพี่ทั้งพี่เออเอาออกเบิ่ง
อยู่ใต้ตีนผม
ดึงออกเบิ่ง
แม่ไอ้ไอ้เกียบขาดไอ้เลยทุกคน เก็บนี่
เออมันขาดกับเปลี่ยนมันขาดกับเปลี่ยน โมดิฟายขายครับคันละ400-500ออกไปอยู่นี่
เด้อนั่นดิ ไอ้
ถอดออก
ไอ้ ขาเต็บ
ไปเทียบเพียงไม่ใช่พ่องก็ซื้อบ้านก็บ่หันนี่ดิ
ยังสื่อมาอยู่ใส่
ในห้อง
เอาใจดีๆมาขันโอ้ยเอาอีกแล้ว โอ้
ของแท้
อีหยังมีหยังบ่นี่
มีน้ำอยู่
ปาเต้ไม่รู้ ปาเต้ไม่รู้ยาวใส่
แถวตู้ลำโพงนี่ละ
ในห้องผมก็มีอันหนึง
เอาไม่ๆละอันซื้อมาเนี่ยนะมีบ่ นั่นละ หูจักหาเนี่ย ยางไปยังมากกับวินเลย
อาบน้ำไม่ได้อาบน้ำน้องแค่ตัวปะ โอกาสไปอาบน้ำ
โอ้ยหมุนมาแล้วเด้อ
มันเปียกไปอาบน้ำไป
เด้งมาให้ไปละกระแทกกระแทกมันเด้งมาเรื่อยๆเพิ่ง นี่ละกดเข้าไปละเนี่ยกดเข้าไปก่อนให้มันคล่องตัวก่อน
ปันปัน มานั่งเบิ่งบ่
โอ้ยเอาดีๆนะ
ต่างกันปันมานั่งเบิ่ง
เกินไป
เออคือได้ละ
ละ คว้านดิ โอ้ตายเขาตาย เด้งวะ
บ่แม่คอยมาดูแม่
ให้มันลื่นกันจะออกมาเอง
ใส่
บ่หายสิเห็นบ่เนาะ
โอ้ผู้ของเนาะ
เขาออก
เอา
เดี๋ยวมาละ เออ ล่างก็บอกไหมแฟบน้ำแฟบล่าง อย่าว่าขาดท่อน มีสองท่อนข้างในแค่ออกมาอีก เอามันออกมา ล่างแฟบเป่าออกเป่าหุ่นอีกนะก็ได้มั้ง เออนี่แหละล่างก่อนจุ่มน้ำแฟบก่อนเอาน้ำแฟบมาล่าง เป่ากับหูนี่มันดันออกไปเลย เฮ้ย ครับ มื้อนี้ก็มีงานประมาณนี้แหละครับ บ่มีหลาย สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าว่างๆ จั่งสิมีอีกครับ สวัสดีครับ